วัสดีครับ วันนี้ก็มีToyota Cross ลูกค้าชอบไลน์มาถามหรือทักมาถามนะครับผมรุ่นนี้ท่อพักหลังเริ่มผุสนิมขึ้นนะครับผมลูกค้าอยากได้เงียบเหมือนเดิม งานที่นี่มีรองรับแล้วนะครับผมก็คืออยากได้ก็ ขันน็อตกลับเข้าที่เดิมได้เลยนะครับผมมาดูงานเก่าเขาก่อนเป็นยังไง ของเก่าเขาก็มาคันนี้เน้นที่ ท่อพักเดิมนะครับผม ก็ขึ้นหม้อใหม่เป็นงานสแตนเลสเลย ดัดเครื่องด้วย CNC มีหน้าแปลนพร้อมนะครับผม ทำเหมือน standard เลย นะครับผม อันนี้ก็เงียบเหมือนเดิมนะครับผมชุดนี้มีหน้าแปลนพร้อมก็อยู่ที่ 7,000 บาท ลูกค้าต่างจังหวัดหรือลูกค้าอยู่ไกลก็อยากได้ชุดนี้ก็สั่ง เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ตำแหน่งหม้อก็จะสูงกว่าเดิมนะครับผมลูกค้าที่บอกว่าอยากได้หม้อสูงๆไม่ค่อย เห็นท้ายก็อันนี้ครับหม้อรุ่นนี้ได้เลยมันจะเร็วกว่าเดิมหน่อยนึง แล้วก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับผม